สวัสดีครับท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวอีกแล้ววันนี้ ทำอะไรสู่กินเนาะมื้อนี้สิแกงอ่อมมื้อนี้ เฮ็ดแบบลาวๆท่านผู้ชมเอ้ยแซ่บๆคือเก่าเนาะมื้อนี้ แกงลาว มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมื้อนี้ได้มะกะแต้ มามื้อนี้ สิแกงแซ่บๆสู่กิน มีกะลาโหมผัก มีผักบัวดอกผักบัว มีดอกผักกระจรดอกกระจรเนาะ และก็มีผักกาดขาวนี่ผักกาดขาว และก็มีผักชี ผักชีลาวได้นี่มีผักชีลาวเห็นบ่นี่ มีผักกะลาโหมดีบ่มะเขือมาใส่อีกเนาะ
กลาโหม ผักกะลา
เด้อ ที่จริงที่มีมะเขือเปาะเดี๋ยวเอา
ไหนผักกะลาโหมเป็นไง
มะเขือเปาะมาใส่อีกจัก 2-3 หน่วยมันสิพอดี แกงอ่อมบ้านเฮานี่
ไหนกะลาโหม
ที่คุณนี่ กะลาโหมคือแกงแบบ
ไม่ผักอะไรกะลาโหม
ภาษา คือมันรวมกัน เขาเรียกว่ากะลาโหม รวม พ่อแม่สมัยตะเก่าตะกี้ พักรวมเลยเพิ่นว่าแกงกะลาโหม แม่นไผเคยได้ยินคำนี้บ้างเพิ่นว่าเดี๋ยวให้มันเดือดๆจังหน่อยเนาะ
แกงรัฐบาลไปด้วย
มันเดือดๆจังหน่อยแล้วเฮาจังเอาเนื้อเฮานี่ใส่เนาะนี่ เนื้อเฮาคั่วเรียบร้อยแล้วนี่เห็นบ่นี่
แกงรัฐบาลไปด้วยแกงกะลาโหม
แซ่บๆคือเก้าพี่น้องมื้อนี้เนาะคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีแกงอ่อมแซ่บๆมื้อนี้ ใส่ปลาแดกนะปลาแดกนี่ปลาแดกฝาเหลืองคือฝาเหลืองนี่ใส่แกงเนาะ แซ่บๆเดี๋ยว ถ้าให้มันเดือดๆจังน้อยเขาจะเอาเนื้อใส่ท่านผู้ชม มันจังบ่อันนั้นเนาะ มันจังบกข้าวโบราณเพิ่นว่าเวลาแกงเวลาอย่างนี้ ใส่ตอนที่มันเดือด แกงอ่อมแซ่บๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆคือเก่ามื้อนี้ ให้น้ำมันเดือดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่คือตำนานของสมุนไพรเนาะ ข่านี่มีรสเผ็ดร้อนนะ ถอนดับพิษร้อนถอนพิษไข้ก็คือตะไคร้ เห็นบ่ คนสมัยโบร่ำโบราณเพิ่น ใบมะกรูด อันนี้เฮ็ดให้บำรุงนั่นบำรุงนี้ สีเขียว คลอโรฟิลล์ เห็นบ่นี่ คนสมัยตะกี้นี่ฉลาดนะ รู้จักเอาต้นสมุนไพรมาเฮ็ดกับข้าวกับปลา เวลาที่คุณตาสมัยยังน้อยเนาะ มีแมวตัวหนึ่ง มันสงสัยมันสิบ่อยากสบายในกระโตมันนี่แหละ มันไปเคี้ยวอันย่ำใบหัวจะไคร้ ย่ำ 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 โอ้ แสดงว่าหัวจะไคร้นี่เป็นยา เห็นบ่ กินแล้วมันก็สิเฮ็ดดับพิษร้อนถอนพิษไข้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด จะอยู่ในอาหารเกือบทุกประเภทของคนไทยเฮา บ่ว่าสิเป็นต้มยำ ทำแกง แกงอ่อม ลาบเนาะ เอานี่ก็ใกล้สิเดือดแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวมันบ่เดือดเฮาก็ใส่เข้าไป เพราะว่ามันนี่มันเริ่มร้อนละ อายระอุของความร้อนนี่ มันก็สิเฮ็ดให้เนื้อมันนี่สุกไวเนาะ ใส่เข้าไป เดือดๆ พอเอาใส่แล้วก็บ่ต้องคลนได้ โบราณเพิ่นว่าไม่ต้องคลน ไม่ต้องคลน ใส่เข้าไปเลยนะ ใส่เข้าไปเลย คุณตาวิถีไทยแกงอ่อมแบบนี้นี่ ใส่ส้มใส่อะไรไหม ก็ใส่อยู่จักหน่อยเนาะ ใส่เป็นพวกมะขามเปียกก็ได้ หรือจะเป็นพวก มะเขือเทศเนาะ ให้มันมีรสเปรี้ยวๆ ตัดคาวจักหน่อย ว่าให้เถาะไป ตัดคาวจักหน่อย แซ่บๆ คือเก่าท่านผู้ชมเลย แซ่บๆ คือเก่า กะลาโหม ผักกะลาโหม โบราณเพิ่นว่าพ่อแม่สมัยตะเก่าตะกี้ มีผักแค มีผัก อันนี้นี่กะลาโหม ดอกผัก ผักนี่ ผักซี ซีลาว ดอกผักบัว ผักกาดขาวนะ และก็ผักกาดดอก หรือว่าผักกวางตุ้ง คือภาษาไทยเขาเรียกผักกวางตุ้ง ผักกาดดอกกวางตุ้ง เมนูที่สองคือต้มไข่ เห็นบ่นี่ ไข่กำลังต้ม ต้มนี่บ่ต้องเอาต้มเหิง ต้มพอเป็นไข่ยางมะตูม นี่ คุณตาวิถีไทยสิซูมเข้าไป เขาบอกว่าวิธีต้มไข่ยางมะตูมนี่ไม่ต้องต้มนานนะ ต้มจักน้อยจักน้อย นี่ เอา พอละ ไข่ยางมะตูมนี่พอแล้ว ปะให้มันไว้อยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวมันก็สิสุกของมันเองเนาะ เดี๋ยวสิสุกของมันเอง ถ้าเฮาบ่เอาขึ้น มันก็สิสุกไปเรื่อยๆ ธรรมดานี่ ถ้าเฮาอยากให้เป็นไข่ยางมะตูม เฮาต้องเอาขึ้นเลยนะ ขึ้นเลย เพื่อบ่ให้มันสุกเต็มที่นะ นี่ ข้าวนี่เอาไว้ทอดให้เด็กๆกินเล่นของพ่ออขวัญ
มันฝรั่ง
แมนเอามาทำเป็นเฟรนช์ฟรายไง
เออเดี๋ยวก็เฮ็ด
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ทอดมื้อแลงอยู่
นั่นแหละนั่นแหละทอดเลยทอดเลยมีน้ำมันไหมล่ะ มีก็ไปซื้อ
เราเอามาแต่
เพื่อนเย็นมาจักเราไปเอามาไปใส่ซิมีคนเอามาให้ มีคนเอามาฝากมาต้อนเรา
ปวดแผลได้นี่
นั่น เอายาทาหรือยัง
โอ้มันปวดข้างใน
บอก
อืม
ระวังแผลติดเชื้อเด้อ แผลติดเชื้อเด้อ แสดงว่ามันห่มหนองข้างในมันบอก
ยักแล้วสตาร์ทรถเมื่อวานนี้นะ รถมันสตาร์ทง่าย
ขาบอกสตาร์ทขาบอก
อืม
ต้องระวังนะ
ใช้หนี้เบิดแต่สิไปยืมยูเนียนมาเปลี่ยนหน้าต่างเฮือน
เออ
คุยนำไปอยู่
ใส่พริก ใส่พริกใส่มะเขือเทศเข้าไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เอาผักนี่กะลาโฮมเข้าไป ผักนี่ผักชีดอกผักบัว ผักกาดขาว ใส่เข้าไป เออ ชีผักกาดขาวแซ่บๆมานี่ผักกาดดอกเนาะเห็นบ่ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แกงมะกะแต้มื้อนี้กับเนื้อสามกับเนื้อสันเนาะ เนื้อสันมันจักน้อย
แซ่
เออ มะกะแต้ คุณตาวิถีไทยอะไรคือหมากกะแต้บางคนถามได้ หมากกะแต้หมากกะบก
มักกะบก
บางคนก็บอกว่าหมากกะบกหมากกะบก
โลจักบาท
หมากกะบก
โลจักบาท
70 บาทครึ่งกิโล
โลละ อ๋อ
ครึ่งกิโลเจ็ด
โลละ 150
เออ ราคาหมูกับปกติแหละลงมาแล้วนะลงมาแล้ว แกงมักกะบกมานี่ แซ่บๆคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อย ทุกที เดี๋ยวเขาจังใส่ ผักอีตู่น้ำหลังเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเขาสิมา ให้มันเดือดอีกเทื่อนึง พอเดือดอีกเทื่อนี้ล่ะสิปรุงบัดนี้นะ สิปรุง เนี่ยเดือดหอมแล้วนะ กลิ่นหอมแล้วนะท่านผู้ชมเอ้ย หอมแล้วเนาะ ใส่ครบเบิดละ ยังสุดท้ายคือผักอีตู่ กลิ่นมันสิหอม กระจุยกระจายไปเฮือนนั่นหลังนั่นหลังนี้เนาะ สูตรน้ำแซ่บๆ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีนะ เครื่องปรุงก็มีบ่หลาย มีรสดี มีรสดี มีผงชูรส มีเกลือเนาะ กับข้าวเฮานี่ขาดบ่ได้คือเกลือเนาะ เกลือ ผงชูรส เกลือ ปลาแดกนี่นะ ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม ผงชูรส เกลือ ปลาแดก นี่รสดี รสดีเนาะ รสดี ผงชูรส ผงชูรส แล้วก็ถ้ามีอีกตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าแกงอ่อมแกงหยังนี่ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปจักหน่อยนึงเนาะ มันสิแซ่บ เกลือ แล้วก็ตัวที่ชูรสเฮ็ดให้มันแซ่บๆ ก็คือตัวนี้ นี่ปลาแดก ยี่ห้อใดก็ได้ปลาแดก แต่ว่าที่คุณตาวิถีไทยถามแม่ค้าที่เขาเจ้าขายปลาแดกเนาะ มันสิมีปลาแดกฝาเหลืองกับปลาแดกฝาแดงเนาะ ถ้าเป็นฝาเหลืองนี่คือใส่แกงใส่ต้มใส่อันนั้นอันนี้นี่นั่น แต่ถ้าเป็นตำบักหุ่งก็สิใส่ปลาแดกฝาสีแดงได้ อันนี้เป็นอันข้อเท็จจริงจังใดกะ เขาบอกว่าถ้าเป็นฝาเหลืองนี่ รสมันสิเค็มเพราะเราใส่น้ำหลาย แต่ถ้าเป็นฝาสีแดงนี่ รสมันสิออกหวานๆ จักหน้อย คือเขาเจ้าปรุง ว่าง่ายๆ ไป เขาปรุงบ่ให้มันเค็มเกินไปเวลาใส่ตำบักหุ่ง แซ่บๆ มื้อนี้คุณตาวิถีไทยสูตรน้ำโกโก้ บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ถือถ้วยไว้รอแล้ว เพิ่นว่าขอแกงอ่อมหมากกะบกจักถ้วยแหน่เด้อ เพิ่นว่าถือข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไว้ล่ะ แซ่บๆ ตาวิถีไทย กลิ่นผักซีลาวมันหอมขึ้นมาเนาะแกงใส่ผักแซ่บๆหอมหอมค่อยๆแล้วได้แต่ว่ายังบ่ทันได้ซิมรส ยังบ่ทันได้ซิมเบิ่งว่าเค็มนัวเนาะ เค็มนัวแล้วก็หอมผักอีตู่นะว่าง่ายๆไป เค็มนัวแล้วก็หอมผักอีตู่ แซ่บๆคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที ให้ผักมันอ่อนๆเละๆเนาะเตะเข้าโกเลยนี่ ผักนี่เละๆเตะเข้าโกนะ
ต้มซุปต้มซุป แต่ต้มซุป
ไม่รู้
มะเขือเทศมะเขือเทศ
นะ
มันฝรั่งค่ะ กระดูกหมู
สีสันเป็นตะแซบเลยนะท่านผู้ชมไหมสีสันเป็นตะแซบเลย น่ารับประทาน แค่เฮาปรุงใส่เครื่องปรุงให้มันแซ่บๆเนาะ ให้ผักมันไปเปื่อยจักน้อยหวานเถาะไป ให้ผักมันไปเปื่อยจักน้อย มันก็สิมีรส หอมๆข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็มีรสเปรี้ยวของมะเขือเทศจักน้อยแล้วก็มีรสเค็มนัวๆ ของรสดีแล้วก็มีปลาแดกนัวๆไป ครบเครื่องเรื่องอีสานบ้านเฮา
เอานมออกมาเล่น เวลานะกูเห็นมึงเล่น กูเห็นมึงเล่นผู้เดียว อ้างตลอดเล่นเลย
มา เดี๋ยวเฮาสิมาใส่เครื่องปรุงกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ เฮาสิมาใส่เครื่องปรุงกันจักหน้อยนึง มา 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 อันดับแรก เอาพี่ใหญ่เลย พี่ใหญ่ก็คือปลาแดกนะ ปลาแดก ปลาแดก นี่ เอาปลาแดกใส่ก่อนเลย พี่ใหญ่ แซ่บๆ เอานัวๆ ไว้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ 3 ช้อนทัพพี บ่แม่น 2 ช้อน <laughs> 3 ทัพพี เสร็จแล้ว เอาเกลือจักหน่อยเนาะ เกลือจักหน่อย ให้มันมีความเค็ม ปลาแดกนี่อาจสิบ่เค็มปานใด เกลือนี่ เอาช้อนตักเล่นนี่แหละ ขนมตักไอติมนี่แหละเนาะ เอาจักสามตักช้อนไอติม เสร็จแล้วก็มีรสดี รสดีใส่จัก 1 ช้อน นี่ นี่ รสดี เสร็จแล้วก็มีผงชูรส ผงชูรสนะ ผงชูรส แซ่บๆ ผงชูรส เอา ปรุงรสให้มันนัวๆ เอา พอ 3 ช้อนชา เสร็จแล้วก็มี อันนี้ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วจักหน้อยนึง จักหน้อยนึง สร้างสีสัน อีสานบ้านเฮานี่มันต้องมี แกงอ่อมต้องมีข้าวคั่วจักหน้อย อย่าเอาหลายคุณตาวิถีไทย ข้าวคั่วให้หอมๆ นี่ หอมข้าวคั่ว แกงอ่อมนะ แกงอ่อมข้าวคั่ว แซ่บๆ เขาเรียกทางภาษา ทางอยู่ในกรุงเทพฯ ภาคกลางเขาเรียกว่าแกงแค อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะ เอาคุณตาวิถีไทย แกงแคทำไมไม่มีดอกแค คือเอาผักรวมๆ มาใส่กันหลายๆ อย่างนี่ ทางภาคกลางคนสมัยตะกี้เพิ่นบอกว่า นี่คือแกงแคนะ <laughs> ส่วนความหมายสิเป็นจังใดนั้น คุณตาวิถีไทยก็ยังเกิดบ่ทันเนาะ เป็นภาษาของคนทางภาคกลางเขา ถ้ามีผักเยอะๆ ไม่มีดอกแคเลย แต่เรียกว่าแกงแค หรือว่าแกงเปลอะ แกงเปลอะ ใส่ผักหลายๆ อย่าง เอาต่อไปก็สิใส่ผักอีตู่เด้ท่านผู้ชมเอ้ย
แกงเปิดก็แกงเปิดสิแกงเปิดมันก็คือแกงเปิด แกงแคก็แกงแค
แกงแคก็แควงแค
มันไม่ใช่แกงเหมือนกันดิ
เออเหรอ
แกงเปิดมันของอีสานของ เหนือหนู
อ๋อเปอะ มันแกงยังไงแกงเปอะ
เปิดดูข้างใน
อ๋อดูเดี๋ยวไปเบิ่งในพจนานุกรมไปเบิ่งในอันนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งใน YouTube เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิมาแกงเปอะ เอาใส่ผักอีตู่เข้าไปท่านผู้ชมผักอีตู่นี่ สิเฮ็ดให้รสชาติของ แกงต่างๆนี่มี ความหอมนะ มีความหอมแบบอีสานแบบภาคกลางเดี๋ยวนี้ผักอีตู่นี่แมงลักนี่ อยู่เป็นอาหารเป็นผักที่เครื่องเคียงของทุกภาคนะภาคกลางก็ชอบ ใบแมงลักนี่ใส่อ่อมใส่แกงใส่อะไรได้หมดนะอีสานเฮาก็
ใช่ไหม ก็ใส่กินกับขนมจีน
นมจีนเห็นไหมเป็นเครื่องเคียงเป็นผักเครื่องเคียงอยู่ได้กับทุกภาคนะแมงลักนี่ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าขึ้นชื่อแมงลักนี่ก็คือคนทุกภาค นะเป็นคนบ่แม่นภาคใดภาคหนึ่งกิน เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิขออนุญาตซิมเนาะซิมก่อนพุ่นนะ น้ำนี่นัวขนาดได้ท่านผู้ชมไหมนี่ มันขนัวคือเดียวกับไอ้มีข้าวคั่วมีอย่างพร้อมเนาะเดี๋ยวขออนุญาตซิม เห็นคุณตาแกงแล้วก็ น้ำลายแตกศีรษะคุณว่าถือถ้วยรอแล้วคุณตาคุณว่าคุณตาวิถีไทย นะ อ่ะ คุณดีเลยนะคุณตาวิถีไทยคุณว่า
ตาย
คุณหมอเพิ่นบอกว่า
ตาย
อย่ากินเค็มหลาย มันจะไปทำลายไตของเราเพิ่นว่า
ตาย
โอเคแหละ คุณตาวิถีไทยว่า
เลมันบางแบบนี้
พอดีแล้วนะพอดีแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว สำหรับคนที่ชอบความเค็มมากกว่านี้เนาะนอกจากที่คุณตาวิถีไทยใส่แล้วนี่เขาอาจสิเอาน้ำปลาใส่ได้เติมอีกนิดนึงหรือว่าเอาปลาแดกนะน้ำปลาร้าคือภาษาไทยเฮานี่ น้ำปลาร้าใส่อีกสักเล็กน้อยก็จะได้พอดีเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตซิมตอนมันบังเนาะ ซิมแต่น้ำขออนุญาตซิมตอนมันจังหน่อยนึง ขออนุญาตซิมตอน ติมซิมแบบยั่วๆท่านผู้ชมเนาะซิมแบบยั่วๆนี่ ซิมเบิ่งก่อน แต่ถ้ากินเนื้อนี่ มันจะมีรสเค็มน้อยนึง บ่เค็มหลายนะ บ่เค็มหลาย บ่เค็มหลาย สุกเลย เนื้อนี่สุกแล้วนะ อื้อหือ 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 โอ้ แซ่บ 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 เอาแค่นี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวขั้นต่อไปก็คือคุณตาวิถีไทยสิตักโชว์นะ ตักโชว์ อึ๊บ เอาเนาะ นี่ รสชาติอาหาร นี่ นี่ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชมไหม นี่ เห็นไหม
ยังไม่เลิกอีกเหรอ
ต้องโทรมาอีกแน่
โทรมาเลย ป่านนี้ยังไม่โทร ถ้ามันไปคุยกับเขาป่านนี้มันต้องรู้เรื่องแล้ว
ตักแซ่บๆ คุณตาวิถีไทย ขอผักเยอะๆ เพิ่นว่า บางคนบอกว่าเนื้อนี่บ่ต้องก็ได้ คุณตาวิถีไทย สูตรน้ำจ้ำตอน คือคนแถวชนบทเฮานี่ เวลาที่มีแกงนี่ สูตรน้ำหลายๆ เนาะ อ้อมพาข้าวเข้ามาแล้วก็ลูกหลานหว่านเครือเนาะ เอามาอ้อมๆ มาใส่แล้วก็มีผัก ผักหลายๆ นี่ พวกผักกาด ผักหยังนี่ แซ่บๆ เอา มา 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 กินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้แกงอ่อมแบบอีสานบ้านๆ ครับ ท่านผู้ชม